พระประจำวันเกิด การกราบไหว้สักการะบูชาพระพุทธรูปประจำวันเกิด เป็นอีกหนึ่งบุญที่ช่วยให้เจ้าชะตา สามารถไหว้พระขอพรได้ตรงตามชะตาของตัวเองได้มากยิ่งขึ้น และความหมายเรื่องราวที่มาของพระพุทธรูปประจำวันเกิดปางต่างๆทั้ง 7 วันนั้น เปรียบเสมือนกับการเป็นพุทธานุสติที่ช่วยให้จิตของเราน้อมระลึกถึงคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านพระพุทธรูปปางต่างๆ และได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ ซึ่งจะนำพาชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป และยังเชื่อกันอีกว่า การบูชาพระพุทธรูปประจำวันเกิด จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคล ช่วยปัดเป่าเรื่องร้ายต่างๆ ให้กลายเป็นดีได้ วันนี้มงคลศาสตร์ได้นำเรื่องราวของพระพุทธรูปประจำวันเกิดทั้ง 7 วัน พร้อมทั้งวัดที่สามารถเดินทางไปกราบไหว้ได้มาฝากทุกคนค่ะ เริ่มกันที่พระพุทธรูปของคนเกิดวันอาทิตย์ ได้แก่พระพุทธรูปปางถวายเนตร พระพุทธรูปปางถวายเนตรนี้มีความหมายถึงการน้อมบูชาพระอาทิตย์ด้วยการเพ่ง และดวงอาทิตย์ยังมีความหมายในด้านดวงตา การมองเห็น และการขจัดความเขลา พระปางถวายเนตร เป็นพระที่อยู่ในอริยบทยืน พระเนตรทั้งสองข้าง มองตรงไปยังต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระหัตถ์ประสานไว้อยู่ที่หน้าตัก พระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้าย ที่มาของพระพุทธรูปปางถวายเนตรนั้น มาจากเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว จากนั้นในสัปดาห์ที่ 1 ได้ประทับเสวยวิมุตติสุข หรือความสุขอันเกิดจากความสงบ ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นเวลาถึง 7 วัน ต่อมาในสัปดาห์ที่ 2 พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปประทับยืนที่กลางแจ้ง ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของต้นพระศรีมหาโพธิ์ และได้ทอดพระเนตรต้นพระศรีมหาโพธิ์ในพระอิริยาบถนี้ตลอดเวลา 7 วัน เพื่อทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาทธรรมที่ได้ทรงกำหนดรู้แล้ว อีกทั้งยังเป็นการแสดงความเคารพ ความกตัญญูต่อต้นพระศรีมหาโพธิ์ด้วย สถานที่แห่งนี้เรียกว่าอานิสมิเจดีย์ซึ่งต่อมาก็ได้นิยมสร้างเป็นพระพุทธรูปบูชาประจำวันเกิดของคนเกิดวันอาทิตย์นั่นเอง เหตุที่กำหนดให้ปางนี้เป็นพระปางประจำวันอาทิตย์ น่าจะมาจากการน้อมบูชาพระอาทิตย์ด้วยการเพ่งอโรกสิณ เพราะการเสด็จยืนและลืมพระเนตรเพ่งต้นศรีมหาโพธิ์ทางทิศอีสานนั้น เป็นทิศเดียวกับดวงอาทิตย์ในภูมิทักษา คือการพยากรณ์ทางโหราศาสตร์ที่ใช้ดาวพระเคราะห์ 9 ดวงเป็นเกณฑ์ และดวงอาทิตย์ยังมีความหมายถึงดวงตาด้วย การบูชาพระปางนี้ก็เพื่อเสริมบารมีด้านความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า ด้วยเกียรติยศ ขจัดความมืดบอด และปัญหาอุปสรรคต่างๆ สำหรับวัดที่มีพระพุทธรูปปางถวายเนตรศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานอยู่ และมีผู้คนนิยมไปกราบไหว้นั้นได้แก่ พระพุทธรูปปางถวายเนตรที่เก๋งจีน บริเวณสัตตมหาสถาน วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร วัดกษัตริย์ตาธิราชวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารทิศเหนือ ในซุ้มเรือนแก้ว วัดไพชยนต์ราชวรวิหาร จังหวัดสมุทรปราการ พระพุทธกตัญญู พระพุทธรูปปางถวายเนตรวัดเกินกฐิน จังหวัดลพบุรี เป็นพระพุทธรูปปางถวายเนตรองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย หล่อด้วยโลหะทองเหลืองสูงถึง 19 เมตรเลยทีเดียว ต่อมาเป็นพระประจำวันสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ได้แก่พระพุทธรูปปางห้ามญาติ หรือปางห้ามสมุทร เป็นพระพุทธรูปในอริยบทยืนด้วยกันทั้งสองปาง แต่มีลักษณะที่แตกต่างกันคือ พระพุทธรูปปางห้ามญาตินั้น จะยกพระหัตถ์ข้างขวาข้างเดียว ขณะที่พระพุทธรูปปางห้ามสมุทรจะยกพระหัตถ์ขึ้นทั้งสองข้างในระดับเสมออก และยื่นพระหัตถ์ออกเหมือนการห้าม เกี่ยวกับพระพุทธรูปปางห้ามญาติ ครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 โปรดให้สร้างพระปางห้ามญาติขนาดใหญ่2 องค์ บุด้วยทองคำ ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และถวายพระนามว่า พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก คือองค์ที่ทรงพระราชอุทิศถวาย สมเด็จพระบรมอัยกาธิราช หรือรัชกาลที่ 1 ส่วนอีกองค์ถวายพระนามว่า พระพุทธเลิศราชนภาลัย ทรงพระราชอุทิศถวาย สมเด็จพระบรมชนกนาถ หรือรัชกาลที่ 2 ใครที่เดินทางไปไหว้พระแก้วมรกตที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ก็อย่าลืมชื่นชมความงาม และกราบขอพรจากท่านด้วยนะคะ ซึ่งปางห้ามญาตินั้น มาจากเมื่อครั้งที่ญาติฝ่ายพุทธบิดา กรุงกบิลพัส และญาติฝ่ายพุทธมารดา กรุงเทวทหะ เกิดทะเลาะกันเพราะต้องการแย่งน้ำในแม่น้ำโรหิณี เพื่อจะนำน้ำไปใช้เพาะปลูก แต่ตกลงกันไม่ได้ จึงเตรียมที่จะทำสงครามกัน พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปเทศนาให้ญาติทั้งสองฝ่ายเข้าใจถึงคุณค่าชีวิตมนุษย์ที่จะล้มตายไปจากการทำสงคราม เพราะเหตุเรื่องน้ำ ญาติฟังเทศแล้วก็ตั้งสติได้ จึงไม่ทำสงคราม แล้วหันหน้าเข้าหากัน หาวิธีแบ่งน้ำทำนากันอย่างเป็นธรรม ส่วนปางห้ามสมุทรนั้น มาจากเมื่อครั้งพระพุทธองค์ได้เสด็จไปโปรดพวกชนินเหล่านักบวชลัทธิบูชาไฟ ที่เกล้าผมเป็นมวยสูงบนศีรษะ ที่นี่พระพุทธเจ้าได้แสดงพุทธปาฏิหาริย์หลายครั้ง เพื่อทำลายทิฏฐิมานะของเหล่าชนิน จนมาถึงครั้งหนึ่ง ที่พระองค์ได้แสดงพุทธปาฏิหาริย์ด้วยการห้ามน้ำที่ไหลบ่ามาจากทุกสารทิศมิให้เข้ามาในที่ประทับ เพราะฝนตกหนักจนเกิดน้ำท่วมใหญ่ ตอนนั้นเองที่อุรุเวลกัสสปะ ผู้เป็นหัวหน้าของพวกชนินคิดว่าพระพุทธเจ้าคงจะถูกน้ำท่วมจมไปแล้ว แต่เมื่อพายเรือไปดูกลับพบว่า พระพุทธเจ้ากำลังเดินจงกรมอยู่ โดยมีน้ำเป็นกำแพงล้อมรอบ ปาฏิหาริย์ที่เห็นและธรรมะมากมายที่พระพุทธเจ้าโปรดทำให้อุรุเวลกัสสปะเกิดความเลื่อมใส ขออุปสมบทเป็นพระภิกษุเป็นพุทธสาวก ตำนานพระพุทธรูปประจำวันจันทร์นี้ ความหมายโดยรวมสื่อถึงการห้าม จึงพอสรุปได้ว่า พระพุทธรูปประจำวันจันทร์ มีไว้เพื่อให้เจ้าชะตาได้คอยเตือนใจ ให้ทุกฝ่ายรู้รักสามัคคีกัน สถานที่สำหรับไหว้พระประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันจันทร์ ที่ผู้คนนิยมไปกราบไหว้ขอพรคือ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม กรุงเทพมหานคร วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร จังหวัดเชียงใหม่ ที่วัดนี้เป็นพระอารามหลวงเก่าแก่ของเชียงใหม่ และเป็นที่ประดิษฐานพระอัฏฐารสที่เก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์ด้วย วัดเขาตะเกียบ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประดิษฐานพระพุทธรูปปางห้ามสมุทร สูงถึง 16 เมตร หันหน้าออกสู่ทะเล วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช ประดิษฐานพระพุทธรูปปางห้ามสมุทร2องค์ ที่มีชื่อว่า พระพิงเสาดั้ง อยู่ในพระวิหารทับเกษตร ด้านทิศตะวันออก เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ของวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ที่ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยตอนที่รัชกาลที่ 5 เสด็จประพาสยุโรป ได้ทรงอัญเชิญพระห้ามสมุทรเมืองนคร ไว้ประจำห้องพระบรรทม บนเรือพระที่นั่งนอร์ทเยอรมันลอย คู่กับพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ยังมีพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรที่ศักดิ์สิทธิ์มากอีกองค์หนึ่งคือ พระพุทธรูปทรงเครื่องเจ้าฟ้าหญิงเหมชาลา ประดิษฐานอยู่ในวิหารท้ายจรนำ พระวิหารพระธรรมศาลา วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลก ที่วัดนี้นอกจากจะมีโบราณสถานมีค่าจำนวนมาก และมีพระพุทธชินราชที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้ว ยังประดิษฐานพระพุทธรูปยืนปางห้ามญาติ ที่มีพระนามว่าพระอัฏฐารส สูง 18 ศอกอีกด้วย วัดราชโอรสาราม ราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร วัดเครือวันวรวิหาร กรุงเทพมหานคร ประดิษฐานพระพุทธรูปปางห้ามญาติ เป็นพระประธานในพระอุโบสถ พระพุทธรูปปางไสยญาติ เป็นพระประจำวันของคนเกิดวันอังคาร เพราะวันที่พระพุทธเจ้าทรงปรินิพพานตรงกับวันอังคารค่ะ พระพุทธรูปปางไสยญาติ มีลักษณะบรรทมตะแคงขวา หลับพระเนตร พระเศียรหนุนหมอน พระหัตถ์ซ้ายทาบไปตามพระวรกาย พระหัตถ์ขวาหงายอยู่ข้างหมอน ลักษณะเหมือนพระปางปรินิพพาน แต่อย่าเพิ่งคิดว่าพระปางไสยาสน์จะเป็นปางปรินิพพานทุกองค์นะคะ เพราะตามพุทธประวัติแล้ว มีพระพุทธไสยาสน์ทั้งหมด 9 ปางเลยทีเดียว แต่ในประเทศไทยนิยมสร้างปางเสด็จขันธปรินิพพาน และปางโปรดอสุรินทราหูเป็นส่วนใหญ่ ส่วนปางอื่นๆนั้น มักจะปรากฏเป็นเพียงภาพวาดเท่านั้นค่ะ มีเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกเกี่ยวกับพระพุทธไสยาสน์ว่า พระราหูเคยคิดเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่ก็คิดว่าตนเองนั้นร่างกายใหญ่โต สามารถกลืนกินพระอาทิตย์และพระจันทร์ได้ ไม่อาจเข้าไปกราบพระพุทธเจ้าที่เป็นมนุษย์ธรรมดาได้ และพระพุทธเจ้าก็ได้รู้ความคิดของพระราหู จึงทรงเนรมิตร่างกายให้ใหญ่กว่าขุนเขา แล้วจึงทรงสีหไสยาสน์ทำให้อสุรินทราหูต้องแหงนคอเมื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และหมดทิฏฐิมานะลง และเมื่ออสุรินทราหูได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้ว ก็เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ขอเข้าถึงซึ่งพระรัตนตรัยเป็นสรณะที่พึ่งตลอดชีวิต ซึ่งโหราศาสตร์โบราณถือว่าพระพุทธรูปปางไสยาสน์เป็นปางปราบอสุรินทราหู และมีความเชื่อว่าใครก็ตามมีราหูเข้าแทรกในดวงชะตา การสร้างหรือบูชาพระปางไสยาสน์จะทำให้ชีวิตดีขึ้น ด้วยเหตุนี้เองค่ะ ที่บางครั้งเราจะได้ยินคนเรียกพระพุทธรูปปางไสยาสน์ว่า พระพุทธรูปปางปราบอสุรินทราหู นอกจากนี้ คนโบราณยังมีความเชื่อว่า คนวันอังคารเป็นคนใจร้อน ให้นอนเสียบ้างจะได้ใจเย็น เหมือนดั่งพระนอน การสร้างพระพุทธรูปปางไสยาสน์นั้น ก็เพื่อให้พุทธศาสนิกชน ได้รำลึกถึงการเสด็จปรินิพพานขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะเดียวกันก็เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจ ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งไม่เที่ยง แม้กระทั่งพระพุทธองค์ก็ยังเลี่ยงไม่พ้น คนที่เกิดวันอังคารและอยากไปไหว้พระประจำวันเกิด มีหลายวัดด้วยกันค่ะ ซึ่งมงคลศาสตร์ขอนำมาบอกเล่าด้วยกัน 6 วัดค่ะ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพ กรุงเทพมหานคร ที่นี่มีพระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นพระพุทธรูปไสยาสน์ที่งดงามมากเลยทีเดียวค่ะ และยังเป็นพระนอนที่ยาวที่สุดในกรุงเทพ เป็นอันดับ 3 ของประเทศไทย รองจากพระนอนอันดับ 1 ที่วัดขุนอินทประมูล จังหวัดอ่างทอง และอันดับ 2 คือพระนอนจักรีที่จังหวัดสิงห์บุรีเท่านั้นค่ะ และลักษณะสำคัญของพระพุทธรูปปางไสยาสน์วัดโพนี้ก็คือ ลายมงคล 108 ประดับมุกที่พื้นพระบาทของพระพุทธไสยาสน์นั่นเอง ซึ่งเป็นลักษณะที่ถูกต้องตามตำรามหาปุริส ลักษณะตามคติอินเดียโบราณที่เชื่อว่า พระพุทธเจ้าทรงมีพุทธลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งคือ ฝ่าพระบาทมีลายมงคล108ประการ เช่น ปราสาท หอยสัง ช้างแก้ว นก หงส์ ภูเขา และเมฆเป็นต้น โดยตรงกลางจะเป็นรูปกงจักร ซึ่งแสดงถึงพระบุญญาบารมีอันแรงกล้านั่นเอง วัดสามพระยาวรวิหาร กรุงเทพมหานคร เป็นวัดเก่าแก่ สร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 ที่นี่มีหลวงพ่อนอน พระนอนปางโปรดอสุรินทราหู ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 ประดิษฐานอยู่ที่ศาลาพระนอน วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม วัดพระพุทธไสยญาติ จังหวัดเพชรบุรี ประดิษฐานพระพุทธไสยญาติอายุกว่า 400 ปี วัดขุนอินทประมูล จังหวัดอ่างทอง วัดป่าโมกวรวิหาร จังหวัดอ่างทอง พระประจำวันของคนเกิดวันพุธ ได้แก่พระพุทธรูปปางอุ้มบาท อยู่ในอริยบทยืน พระหัตถ์ทั้งสองข้างถือบาตรไว้ ส่วนพระประจำวันของคนเกิดวันพุธกลางคืน คือพระปางป่าเลไล เป็นพระที่อยู่ในอริยบทนั่ง ประทับบนก้อนหิน พระบาททั้งสองข้างวางอยู่บนดอกบัว พระหัตถ์ซ้ายวางคว่ำบนเข่า ส่วนพระหัตถ์ขวาวางหงายบนเข่า คนที่เกิดวันพุธนี้จะมีความแตกต่างจากวันอื่นคือ มีการแบ่งวันเป็นวันพุธกลางวัน และวันพุธกลางคืน นั่นก็เพราะในทางโหราศาสตร์นั้น ถือว่าดวงดาวสำคัญมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 ดวง ซึ่งราหูนับเป็นดวงที่ 8 ค่ะ และการแบ่งช่วงเวลากลางวันและกลางคืน จะนับตั้งแต่ 6 โมงเช้า ไปจนถึง 17:59 น.เป็นช่วงเวลากลางวัน ส่วนกลางคืนคือตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึงตี 5:59 น.สำหรับวันพุธกลางวันนั้น มีความเชื่อมาจากเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าได้สำแดงปาฏิหาริย์เหาะขึ้นไปในอากาศ ต่อหน้าพระประยุรญาติทั้งหลาย เพื่อให้คลายทิฐิลง หลังจากนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้เทศนาเรื่องพระเวสสันดรชาดก เมื่อเหล่าพระประยุรญาติได้ฟังธรรมจบ ต่างก็พากันกลับ โดยไม่มีผู้ใดทูลอาราธนา ให้พระพุทธเจ้าฉันพระกยาหารเช้า ในวันรุ่งขึ้นเลยแม้แต่คนเดียว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะความเข้าใจผิดค่ะ เพราะเหล่าพระประยุรญาติเข้าใจว่า พระพุทธเจ้าเป็นราชโอรส และมีพระสงฆ์เป็นศิษย์ ท่านก็คงต้องฉันภัตตาหารที่เตรียมไว้ในพระราชนิเวศนั่นเอง แต่พระพุทธเจ้ากลับพาพระภิกษุสงฆ์สาวก เสด็จจาริกไปตามถนนหลวงในเมือง เพื่อโปรดเวไนยสัตว์อันเป็นกิจของสงฆ์ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ชาวเมืองกบิลพัสได้มีโอกาสชมพระพุทธจริยวัตรขณะทรงอุ้มบาตรโปรดสัตว์ ประชาชนจึงพากันแซ่ซ้องอภิวาทอย่างสุดซึ้ง แต่เมื่อพระเจ้าสุทโธทนะพุทธบิดาทรงทราบเรื่อง กลับเข้าใจผิดและโกรธพระพุทธเจ้าว่าออกไปขอทานชาวบ้าน ไม่ฉันภัตตาหารที่เตรียมไว้ พระพุทธเจ้าจึงต้องทรงอธิบายว่าการออกบิณฑบาตเป็นการไปโปรดสัตว์มิใช่การขอทาน จึงเป็นที่เข้าใจกันในที่สุด พระปางอุ้มบาทนี้นอกจากจะเป็นพระประจำวันของคนเกิดวันพุธแล้ว ยังเชื่อกันอีกว่าใครก็ตามที่บูชา จะประสบแต่ความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ ไม่พบเจอกับความอดอยาก และมีเสน่ห์เมตตามหานิยมติดตัว ต่อมาเป็นพระประจำวันของคนเกิดวันพุธกลางคืน ซึ่งก็คือพระพุทธรูปปางป่าเลไล มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระพุทธรูปปางป่าเลไลไว้ตอนหนึ่งในพุทธประวัติ โดยได้กล่าวถึงเหตุการณ์ในพรรษาที่10 เมื่อพระพุทธเจ้าประทับณโฆสิตาราม เมืองโกสัมพี ในครั้งนั้น พระสงฆ์สาวกไม่สามัคคีปองดองกัน ประพฤตินอกพระโอวาทด้วยอำนาจมานะทิฏฐิ พระพุทธเจ้าจึงเสด็จออกไปประทับอยู่ที่ป่าปาริไลยกะเพียงลำพัง โดยมีพญาช้างปาลิไลคอยปฏิบัติ ต่อมาพญาวานรได้ออกเที่ยวตามยอดไม้ แล้วก็ได้พบกับพญาช้างปาลิไลที่กำลังทำวัดปฏิบัติถวายพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพอยู่ พญาวานรก็เกิดกุศลจิตขึ้น เมื่อไปพบรวงผึ้งจึงได้นำมาถวายพระพุทธเจ้า แต่ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าไม่รับรวงผึ้งนั้น เพราะในรวงผึ้งมีตัวอ่อนผึ้งอยู่ เมื่อพญาวานรรู้ก็นำตัวอ่อนของผึ้งออก แล้วนำรวงผึ้งไปถวายพระพุทธเจ้าอีกครั้ง และครั้งนี้พระพุทธเจ้าจึงรับรวงผึ้งที่พญาวานรนำมาถวาย พระพุทธรูปปางป่าเลไลถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้า ที่ทรงประทับในป่า โดยมีช้างและลิงคอยปรนนิบัตินั่นเองค่ะ หากผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน อยากไปไหว้พระพุทธรูปปางป่าเลไลก็มีหลายวัดค่ะ ทางมงคลศาสตร์ก็ได้คัดมาให้ส่วนหนึ่งค่ะ หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองสุพรรณบุรี วัดกัลยาณมิตรกรุงเทพมหานคร ที่วัดนี้นอกจากพระพุทธไตรรัตนนายก หลวงพ่อโตหรือซัมปอกงแล้ว ยังมีพระพุทธรูปปางป่าเลไลที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆอีกด้วยค่ะ วัดบางขุนเทียนในกรุงเทพมหานคร วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กรุงเทพมหานคร ที่วัดโพแห่งนี้ก็มีพระพุทธรูปปางป่าเลไลที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ประดิษฐานอยู่ที่วิหารด้านทิศเหนือของทางวัดอีกด้วยค่ะ วัดใหม่ทองเสน เกียรติกาย กรุงเทพมหานคร ว่ากันว่าพระพุทธรูปปางป่าเลไลที่วัดนี้ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านได้ร่วมสร้างด้วย มาต่อกันที่พระประจำวันของคนเกิดวันพฤหัสบดี ได้แก่พระพุทธรูปปางสมาธิ เป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในอริยบทนั่งสมาธิราบ พระบาทขวาทับอยู่บนพระบาทซ้าย ส่วนพระหัตถ์ซ้อนกันอยู่บนตักเหมือนท่านั่งสมาธิ มีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับพุทธประวัติ ในเหตุการณ์ที่พระโพธิสัตว์ได้รับหญ้าคา8 กำจากพราหมณ์ มาปูบนรัตนบัลลังก์ทางทิศตะวันออกของต้นพระศรีมหาโพธิ์ แล้วทรงนั่งขัดสมาธิ โดยวางพระหัตถ์หงายซ้อนกันบนพระเพลาหรือตัก เพื่อเจริญสมาธิ พร้อมกับทรงตั้งปณิธานว่า หากไม่บรรลุพระโพธิญาณจะไม่ลุกขึ้น ไม่ช้า พระพุทธเจ้าก็ได้บรรลุปฐมญาณ ทุติยญาณ ตติยญาณ และจตุตถญาณ ตามลำดับ ในที่สุดพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ และได้เกิดเหตุการณ์มหัศจรรย์ขึ้น คือพื้นปฐพีอันกว้างใหญ่หวั่นไหว พฤกษาชาติทั้งหลายผลิดอกออกช่องามตระการตา เทพเจ้าทุกชั้นฟ้าแซ่ซ้องสาธุการ โปรยปลายบุปผามาลัยทำการสักการะบูชา พร้อมกับเปล่งวาจาว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นแล้วในโลก ด้วยความปิติยินดีเป็นอัศจรรย์ที่ไม่เคยมีมาก่อน วันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ก็คือวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 หรือที่เรียกกันว่า วันวิสาขบูชานั่นเองค่ะ วันพฤหัสบดีจึงมีความหมายถึงความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง ศาสนา ศีล ธรรม และสติปัญญา และยังถือเป็นวันครูด้วย เพราะพระพุทธเจ้าทรงเป็นพระบรมครู สำหรับพระประจำวันของคนเกิดวันพฤหัสบดี มีหลายองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ที่จะพลาดไม่ได้เลยคือ หลวงพ่อโสธร วัดโสธรวราราม วรวิหาร แปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทรา พระประธานประจำพระอุโบสถ วัดสระเกศ ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร พระพุทธธรรมิสราช โลกธาตุดิลก พระประธานในพระอุโบสถ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร หรือวัดแจ้ง เสริมบารมีให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง พระประธานยิ้มรับฟ้า หรือหลวงพ่อยิ้มรับฟ้า วัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร วัดพุทธนรสีห์ ตรีโลกเชษฐ์ หรือหลวงพ่อปู่ พระประธานในพระอุโบสถวัดชนะสงคราม กรุงเทพมหานคร องค์นี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ เชื่อกันว่าท่านจะช่วยให้เราชนะอุปสรรค ชีวิตประสบความสำเร็จ และเอาชนะอุปสรรคได้ พระไพรีพินาศวัดบวรนิเวศ ราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 เป็นผู้ถวายพระนามของพระพุทธรูปองค์นี้ เชื่อกันว่าพระไพรีพินาศนอกจากจะช่วยให้ชนะศัตรูแล้ว ยังช่วยให้ผู้ที่ไปขอพร มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองอีกด้วยค่ะ ส่วนพระประจำวันของคนเกิดวันศุกร์คือพระพุทธรูปปางลำพึงค่ะ ลักษณะของพระพุทธรูปปางลำพึงนี้ เป็นพระยืน โดยพระหัตถ์ทั้งสอง ยกขึ้นประสานกันที่อก พระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้าย หลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ได้ไม่นาน ได้ทรงพิจารณาว่าธรรมที่ทรงตรัสรู้ เป็นเรื่องที่ละเอียดลึกซึ้ง จึงคิดจะไม่แสดงธรรม แต่เมื่อท้าวสหัมบดีพรหมทราบเรื่อง ก็ได้มากราบทูลให้แสดงธรรมต่อ เพราะยังมีผู้ที่มีกิเลสเบาบาง สามารถฟังธรรมของพระองค์เข้าใจได้อยู่ พระพุทธองค์ทรงรำพึงถึงธรรมเนียมของพระพุทธเจ้าทั้งหลายแต่ปางก่อนว่า เมื่อได้ตรัสรู้แล้ว ย่อมทรงแสดงธรรมโปรดประชาชนทั้งหลาย เพื่อประโยชน์สุขแก่ผู้เกิดภายหลัง พระพุทธเจ้ายังได้พิจารณาอีกว่า ในโลกนี้มีคนต่างกัน มีนิสัยดี มีกิเลสน้อย เบาบาง พอจะตรัสรู้ธรรมตามพระองค์ได้ก็มีอยู่ ผู้ที่มีอินทรีย์อ่อนก็มี ผู้พึงสอนให้รู้ได้โดยง่ายก็มี ผู้พึงจะสอนให้รู้ได้โดยยากก็มี เปรียบเหมือนดอกบัวที่เกิดในน้ำที่เราเคยได้ยินเรื่องบัวสี่เหล่านั่นเองค่ะ พระพุทธเจ้าจึงทรงเปลี่ยนพระทัยและออกแสดงธรรมต่อไป การที่พระพุทธเจ้าทรงรำพึงถึงธรรมที่จะแสดงโปรดนี้เอง ที่เป็นเหตุให้สร้างพระพุทธรูปที่เรียกว่าปางรำพึง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำวันของผู้ที่เกิดวันศุกร์ขึ้นมาสำหรับวัดที่มีพระพุทธรูปปางรำพึงศักดิ์สิทธิ์ที่น่าไปกราบไหว้คือ พระพุทธรูปปางรำพึงในศาลาการประเรียน วัดราชนัดดาราม กรุงเทพมหานคร หลวงพ่อรำพึง วัดถนนสุขาราม จังหวัดอ่างทอง เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักด้วยไม้แก่นจันทร์ มีความงดงามมาก มีความสูง 2 เมตร และมีอายุมากกว่า 300 ปี โดยย้อนกลับไปในอดีต หลวงพ่อรำพึงได้ลอยน้ำมาหน้าวัด แต่ไม่ยอมลอยต่อไป เจ้าอาวาสในสมัยนั้น จึงได้ทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญขึ้นมา ให้เป็นที่กราบไหว้บูชา และยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านค่ะ พระพุทธรูปปางรำพึงสูง 20 เมตร วัดรัตนคีรี เขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว มาถึงพระประจำวันของคนเกิดวันเสาร์กันค่ะ ได้แก่พระพุทธรูปปางนาคปรก เป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในท่านั่งสมาธิ คล้ายกับปางสมาธิ แต่จะแตกต่างจากปางสมาธิตรงที่ พระพุทธรูปปางนาคปรก มีพญานาคแผ่ขึ้นปรกพระเศียร การสร้างพระพุทธรูปปางนาคปรกนี้ เกิดขึ้นจากเหตุการณ์หลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ได้ไม่นาน และได้ประทับอยู่ใต้ต้นจิก ขณะนั้นเกิดฝนตกเป็นเวลาถึง7 วัน ตอนนั้นเองได้มีพญานาคนามว่ามุจรินนาคราช อาศัยอยู่ในสระโบกขรณี ได้ขึ้นมาแสดงอิทธิฤทธิ์ด้วยการเข้าไปขนดกายเป็นวงกลม7 รอบ แล้วแผ่พังพานเพื่อปกป้องพระพุทธเจ้า ด้วยหวังจะมิให้ความหนาว ความร้อน ฝน ตกต้องพระวรกายของพระพุทธเจ้าเลย เพื่อเป็นพุทธบูชา พญามุจลินนาคราชอยู่แบบนั้น จนกระทั่งฝนหยุดตก จึงได้แปลงร่างเป็นมนุษย์และเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธรูปปางนาคปกของคนเกิดวันศุกร์นี้ เปรียบเสมือนการที่เราให้พญานาคราช ได้แผ่พังพานปกป้องคุ้มครอง ให้พ้นทุกข์พ้นภัยต่างๆ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์และอยากไปไหว้พระพุทธรูปปางนาคปก สามารถไปไหว้ได้ที่นี่ค่ะ หลวงพ่อนาคปก วัดนาคปรก กรุงเทพมหานคร เป็นพระนาคปรกที่องค์พระพุทธรูปเป็นปางมารวิชัยเพียงหนึ่งเดียว และยังเป็นพระนาคปรกที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพอีกด้วยค่ะ หลวงพ่อนาค พระพุทธรูปหินปางนาคปรก สมัยลพบุรี ที่วัดราชาธิวาสวิหาร ใกล้ท่าวาสุกีกรุงเทพมหานคร พระพุทธชินสีมุนีนาถ พระพุทธรูปปางนาคปรก วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานคร พระพุทธรูปนาคปรกแกะสลักจากหินทราย ศิลปะสมัยลพบุรีเดิม ที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร ชาวบ้านเชื่อกันว่าพระนาคปกองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ
ฟังจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเอาไว้แจ้งเตือนให้กับช่องมงคลศาสตร์ด้วยนะคะ